สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ขอต้อนรับ ท่านปุณยนุช ดวงศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติภูมิลำเนา อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี การดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยอง เขต 2 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ปฏิบัติราชการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรี เขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โดยยึดหลักการทำงานที่สำคัญคือ ทำให้ได้ ทำให้ดี ลงมือทำทันที ไม่ต้องรอ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนงานทุกด้านให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และมุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือการทำงานเป็นทีม ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในทุกๆความสำเร็จ ทั้งนี้พร้อมที่จะสานต่อนโยบาย สพป.อบ.4 องค์กรคุณภาพ สร้างสรรค์นักเรียนดี มีความสุข และขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติที่สอดรับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 มุ่งหวังการนำพาองค์กรก้าวสู่สำนักงานดิจิทัล นำ AI มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ ลดภาระครู ผู้บริหาร นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากร สอดรับนโยบายด้านการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี มาช่วยในการบริหารจัดการ และกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อออนไลน์และไซเบอร์อย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมการสร้างบรรยากาศในการทำงานอย่างมีความสุข เพื่อความสำเร็จขององค์กร และความสุขของทุกคน สู่ความเป็น สพท.แห่งความสุขที่เราร่วมสร้าง
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้า ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา